สวัสดีครับ ผมแก้ว SiamEnzoAutoCar รถมือ 2 คัดสภาพคุณภาพเกรด A วันนี้รถกระบะเป็น Isuzu รุ่น D-Max Space Cab 1.9S ปี 2019 อยู่ที่ราคา 439,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 3.49%นะครับผ่อนประมาณเดือนละ
Wow.
7,000 กว่าบาท นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ 10,000 กว่าโลเท่านั้นเอง รถของเรานะครับรับประกันคุณภาพนะครับจาก Inspector ของ One2Car ด้วยนะครับ ทางร้านเรายังมีรับประกันให้อีก 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับฟรีบริการฉุกเฉินให้ลูกค้าอีก 1 ปีนะครับสำหรับรถจะสวยขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากภายนอกกันก่อนเลย รถคันนี้เป็น Isuzu เครื่อง 1.9S นะครับตัวหน้ากระจังเนี่ยเป็นตัวรุ่นใหม่คันนี้เนี่ยก็จะมีใส่ตัวล้อแม็กนะครับใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับรุ่นนี้เป็น cab เปิดได้แล้วนะครับข้างในก็กว้างนะครับที่นั่งก็จะมี 2 ตอนให้เลย ข้างในกว้างด้านหลังนั่งสบายมากนะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดู กว้างมากนะครับเนี่ยผมเป็นคนตัวใหญ่นะ แต่ว่านั่งรู้สึกสบายมาก หรือจะเก็บของเก็บอะไรก็สบายมากเลย ไม่แคบนะครับทีนี้มาในส่วนของตัวกระบะเนี่ยสามารถบรรทุกได้เลยนะครับส่วนของไฟท้ายจะมีมาพร้อมกับไฟเบรกเรียบร้อยเลยพร้อมใช้งานรวมถึงมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะครับตัวนี้มีไฟเบรกให้ในตัวเลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูได้เลย ดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับภายในกว้างขวางนะครับนั่งสบายส่วนของตัวพวงมาลัยชุดนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านรวมไปถึงมีระบบความปลอดภัยให้เราด้วยนั่นคือจะเป็นแอร์แบ็ก2ฝั่งเลยฝั่งขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับเครื่องเสียงก็จะเป็นสเปคที่ติดมากับรถเลยจาก Isuzu นะครับรวมไปถึงระบบปรับอากาศอันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับเพียงแค่ 10,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับรถสภาพนี้นะครับรถเลขไมล์น้อยในส่วนของตัวรถเนี่ยเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไว้ให้เรียบร้อยแล้วตัวการรับประกันคุณภาพของเราเนี่ยนะครับเราจะมีทีมงานของเว็บไซต์ One2Car มาตรวจสอบให้ได้ตรวจสภาพผ่านเป็นคุณภาพเกรด A รถไม่มีอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะครับตัวนี้มั่นใจได้นะครับเรามีทีมงานตรวจสอบให้ออกใบ Certificate ให้รับรองให้ลูกค้าได้สำหรับลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับเรามีทีมงานตรวจให้เรียบร้อยสำหรับลูกค้าอยากได้รายละเอียดก็สามารถขอกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเรามีทีมงานจัดส่งให้ ในส่วนของทั้งภายนอกและภายในกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยส่วนรายละเอียดรถจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้ารถเลยนะครับหลังจากที่เราได้รับชมรถกันไปแล้วว่าสวยขนาดไหนนั้นนะครับผมในส่วนของตัวรถตรวจสอบคุณภาพนะครับโดยเว็บไซต์ One2Car โดยทีมงาน Inspector ของเว็บไซต์นะครับตรวจสอบคุณภาพให้ลูกค้าทุกจุดเลยนะครับทางร้านเรามีรับประกันหลังการขายอีก 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับติดต่อพวกเราได้นะครับพวกเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับเยื้องเดอะมอลล์บางแคนะครับศูนย์รวมรถยนต์ตลาด PJ Car นะครับล็อก C6 C7 นะครับสามารถเข้ามาชมรถได้ทุกวันนะครับเปิดบริการ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับลูกค้าขอบพระคุณครับสวัสดีครับ